สวัสดีครับ ก็จะมาสอนวิธีดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน dltv นะครับ ก็สำหรับเครื่องที่เป็น Android นะครับ ก็ไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับสำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับ หรือ Apple นะครับ ก็ให้ไปโหลดได้ที่ App Store นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า dltv นี่ครับ เลือกอันแรกนี่ครับ นี่ครับ dltv อันแรกเลยนะครับ ไทยคอม พี แอล ซี นะครับ กดติดตั้งเลยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ แอปของเราจะได้มาบากดเข้ามาครับ เขาก็จะมีคำอธิบายนะว่าอะไรคือทำตรงนี้ส่วนนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปศึกษากันได้เดี๋ยวผมกดข้ามก่อน คราวนี้ครับก็จะมี dltv ด้านบนนะครับ เป็นช่องปเลยนะครับ ถ้าปหนึ่ง dltv หนึ่งปสอง dltv สองปสาม dltv สาม นะครับ จนถึงปหกก็ dltv หก นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างสุดของหน้าจอนะครับ จะมีสี่ปุ่ม นั่นก็คือปุ่มรายการแนะนำ ปุ่มชมย้อนหลัง แล้วก็ปุ่มสดดูสดนะครับ แล้วก็ตารางการถ่ายทอดนะครับ ก็จะมีสี่ปุ่มหลักๆ ถ้าอยากดูสดก็กดปุ่ม Right นะครับ และเราก็เลือกช่วงชั้นของเราได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเป็นชั้นป ห้า นะครับ ก็จะมี
เป็นการ
ธุรกิจ
รายการ
ชม
จะฟื้น
แนะนำ
รายการสดนะครับ
ตัวได้
จะมีปุ่มขยายหน้าจอนะครับ เพื่อให้ดูได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะได้ชัดเจนกว่าการชมลิงก์ปกตินะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ใช้งาน dltv ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ